สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามานั่งคุยกันนะทุกคนเกี่ยวกับตู้กาชาที่ใกล้จะหมดเนาะแล้วก็รถคันใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับผมว่าเราควรจะเอายังไงต่อดีเนาะหลายๆคนเนี่ยก็กำลังตัดสินใจอยู่นะครับกำลังลังเลใจอยู่นะว่าเอ้ยมันเหลืออีกแค่ไม่กี่วัน Chiron ก็ใกล้จะหมดแล้วแล้ว 918 ก็จะเข้ามาแล้วเนี่ยเราควรจะเอาเพชรไปลงที่คันไหนดีเนาะหรือแบบเราควรจะทำยังไงอ่ะต้องมีการวางแผนใช้งานเพชรตรงนี้ยังไงนะครับทุกคนซึ่งปัญหาตรงนี้เนี่ยหลายๆคนก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะดังนั้นคลิปนี้ก็เลยแบบมานั่งคุยกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะลองแนะนำในมุมมองของผมให้ฟังเนาะเผื่อว่าจะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะครับผมเติมเกม Racing Master ถูกกว่าเดิมได้เลยที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวเติมเกมครั้งแรกรับโบนัสทันทีสูงสุด 50% เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กแถมเพิ่มแถม point สะสมลดสูงสุด 25% เติมเกมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือนเติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมงพร้อมเกมชั้นนำมากมายให้เลือกเติมเติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้แถม point สะสมมีสิทธิ์รับแพ็กฟรีที่ Richman Shop โอเคก่อนอื่นเลยเรามาดูรถคันใหม่ที่จะเข้ามาในตู้ถัดไปกันนะครับทุกคนทั้ง 3 คันเนาะคันแรกเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วก็คือ Porsche 918 spyder นะคันที่ 2 ก็คือ Lamborghini Gallardo LP 570 นะครับแล้วก็คันสุดท้ายเนี่ยเป็นรถที่มีในตู้ถาวรเนาะก็คือ Chevrolet Camaro Z28 นั่นเองซึ่งถามว่าทั้ง 3 คันนี้เนี่ยมันมีคันไหนน่าสุ่มบ้างเนาะหรือคันไหนที่เราสามารถข้ามได้บ้างนะคันแรกเลยก็คือ Camaro เนี่ยตัดออกไปเลยนะทุกคนรถทุกคันที่อยู่ในตู้ถาวรเนี่ยผมจะไม่นับเลยก็ไม่เชียร์ให้สุ่มเลยแม้แต่คันเดียวนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เราสุ่มรถหน้าตู้อ่ะมันมีโอกาสหลุด rate ถูกไหมซึ่งทุกครั้งที่เราหลุด rate มันมีโอกาสได้รถพวกนี้มาเพิ่ม ECU เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับทุกคนดังนั้นต่อให้รถคันนี้มันดีหรือไม่ดียังไงเนี่ยสุดท้ายเราก็จะได้อยู่ดีสักวันใดวันหนึ่งดังนั้นมันเลยไม่จำเป็นต้องมาสุ่มรถพวกนี้อะไรเลยเนาะฉะนั้น Camaro เนี่ยเราก็ตัดออกไปเลยเนาะไม่ต้องสุ่มนะครับไม่ต้องสนใจด้วยก็คือข้ามไปได้เลยทีเนี้ยมันก็จะเหลือแค่2คันนะครับสำหรับ Gallardo เนี่ยผมก็มองว่าไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะสุ่มจริงๆเนี่ยสำหรับ 918 กับ Gallardo ผมว่า Gallardo เนาะคือน่าสุ่มมากที่สุดแล้วในบรรดา3คันเนี่ยมี Gallardo ที่น่าสุ่มมากที่สุดแล้วเนาะแต่ว่าถ้าเรามองในระยะยาวบวกกับเพชรที่เรามีค่อนข้างจำกัดอย่างเงี้ยผมก็มองว่าไม่ควรสุ่มอยู่ดีนะครับทุกคนคือถ้าสามารถข้ามได้เนี่ยก็ข้ามดีกว่าเนาะแม้ว่าสุ่มมาแล้วมันจะดีก็ตามนะย้ำนะครับว่า Gallardo เนี่ยสุ่มมาเล่นสำหรับซีซั่นตอนเนี้ยคือมันดีนะสุ่มมาก็คือเล่นดีเลยนะเมื่อเทียบกับรถที่มีในเซิร์ฟซีเราตอนนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเราจะเผื่อในอนาคตนะครับเผื่อในระยะยาวๆเนี่ยสุดท้ายมันจะมีรถคันอื่นที่ดีกว่า Gallardo เข้ามาอีกเยอะมากๆนะครับผมดังนั้นมันเป็นรถที่แบบไม่ได้ใช้ได้ในระยะยาวมากเท่าไหร่นะสุดท้ายมันก็จะมีรถคันที่ดีอีกเป็น10 คันน่ะมาแทนที่เนาะผมก็เลยมองว่าถ้าเราไม่ได้ ชอบจริงๆนะครับแล้วก็มีเพชรที่ค่อนข้างจำกัดเนี่ยเป็นไปได้กัดฟันยอมข้ามดีกว่านะครับทุกคนแล้วทีนี้ในส่วนของ 918 spyder เนี่ยจริงๆผมก็พูดไปแล้วเนาะในคลิปคำใบ้นะครับว่าผมลงความเห็นว่ายังไงเกี่ยวกับรถคันนี้เนาะแต่ว่าเผื่อใครที่แบบยังไม่ได้ดูคลิปนั้นเนาะแล้วก็เพิ่งมาเจอคลิปนี้เนี่ยก็เดี๋ยวมาฟังใหม่อีกทีนึงแล้วกันนะครับทุกคนแต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังความเห็นนะว่าผมคิดยังไงเราไปดู tier list ของเซิร์ฟญี่ปุ่นกับเซิร์ฟไต้หวันกันก่อนนะครับทุกคนว่าคันนี้มันอยู่ที่ tier เท่าไหร่นะครับโอเคเรามาดู tier list ของเซิร์ฟจีนกันก่อนนะครับทุกคนซึ่งเซิร์ฟจีนเนี่ยมันก็เปิดไล่เลี่ยกันกับเซิร์ฟไต้หวันนะคือทั้ง tier list จีนกับไต้หวันเนี่ยมันก็เอามาดูร่วมกันได้นะครับทุกคนซึ่งในส่วนของ tier list ตรงนี้เนี่ย 918 spyder จะอยู่ที่ tier 2เนาะในระดับเดียวกันกับ Chiron AMG นะครับผมแล้วก็คันที่ผมรีวิวไปแล้วอย่าง P1 นะแล้วก็คันต่อไปที่ผมจะรีวิวให้ดูเนี่ยก็คือ Akira นั่นเองนะครับรวมถึง SVJ ด้วยแต่ว่า SVJ ในเซิร์ฟเรามันไม่ได้ดีเท่าไหร่เนาะอาจจะไม่ได้อยู่ tier 2เหมือนกับ 918 spyder นะครับทุกคนดังนั้นตอนนี้2คันแน่ๆเลยที่อยู่ tier เดียวกันก็คือ Chiron กับ AMG เนาะโอเคก่อนที่เราจะไปดูของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับก็มาดูเกลาโดก่อนนะครับสำหรับเกลาโดเนี่ยใน tier list ของจีนเนาะก็จะอยู่แค่ tier 2เท่านั้นเองนะครับซึ่งรถสมรรถนะเนี่ยที่มันอยู่ tier 2ระดับเดียวกันมันมีเป็น10 10คันเลยนะคือมันมีเยอะมากนะครับแล้วมีคันที่แจกฟรีเยอะด้วยที่ดีพอๆกันเนาะอย่างเช่น F Type อย่างเงี้ยมันก็มีแจกฟรีใช่ไหมทุกคนแล้วก็มี GTR ที่เราเติมแค่9บาทอย่างเงี้ยเราก็ได้มาขับแล้วแล้วเดี๋ยวในอนาคตนะครับมันยังมีรถ tier 1ที่แบบดีกว่านี้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่ง tier มันก็ดันสูงกว่าแล้วก็ดันมีหลายคันด้วยเนาะดังนั้นถ้าเราจะมองในระยะยาวเนี่ยก็อย่างที่ผมได้พูดไปนั่นแหละว่าถ้าเราจะเอาเกลาโดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใช้ยาวมากนักเนาะเพราะว่ามันมีรถที่แบบสามารถมาแทนที่ได้นะครับเป็น10 10คันนะครับทุกคนถ้าเราชอบอยากสะสมและเราไม่ได้ติดปัญหาเรื่องการเติมเงินอย่างเงี้ยก็จัดมาสะสมได้เนาะโอเคทีนี้เรามาดู tier list ของเซิร์ฟญี่ปุ่นกันนะครับทุกคนอันนี้จะเป็นเว็บวิกิของเกม Racing Master ในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับก็มีข้อมูลของรถเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะในเว็บนี้แล้วก็เขามีการจัด tier list ไว้ด้วยเนาะซึ่งล่าสุดเนี่ยเพิ่งอัปเดต tier list มาเลยนะครับรถคันล่าสุดที่เข้ามาของญี่ปุ่นจะเป็นลาเฟอร์รารี่เนาะก็อยู่ที่ tier SS บวกเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนคู่กันกับ SF 90เนาะแล้วทีเนี้ยในส่วนของ 918 เนี่ยจะอยู่แค่ tier S บวกเท่านั้นเองนะทุกคนก็ถือว่าอยู่ต่ำกว่า tier สูงสุดเนี่ยถึง 2 ระดับเลยนะและก็ tier S บวกเนี่ยมันก็ยังมีคันอื่นๆที่น่าสนใจมากกว่ากันด้วยนะครับทุกคนดังนั้นด้วยความที่มันมีรถในระดับ tier เดียวกันค่อนข้างเยอะบวกกับ tier ที่สูงกว่าเนี่ยก็มีถึง 4 คันเนาะแล้วเซิร์ฟญี่ปุ่นเขาก็ไม่ได้เปิดมานานมากเท่าไหร่นะครับทุกคนถ้าเราสามารถรอได้แบบจนกว่าจะพอๆกันกับเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยผมมองว่าเราเก็บเพชรไว้รอสุ่มพวก tier ที่สูงมากกว่าน่าจะคุ้มค่ามากกว่ากันนะครับทุกคนอันนี้ก็ให้ดูเพื่อเป็นการตัดสินใจนะแต่ว่าการที่มันอยู่ tier S บวกเนี่ยก็หมายความว่าคันนี้ดีพอสมควรนะครับทุกคนมันเป็นรถที่แบบสุ่มมาใช้งานแล้วยังไงก็ดีนะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ดีในระยะยาวเนาะเพราะว่ามีคันอื่นมาแทนที่ได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีหลายคันด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ tier list ฝั่งญี่ปุ่นนะครับผม โอเคทีนี้พอเราดู tier list เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็จะเห็นนะครับว่าคันนี้มันไม่ได้ tier สูงมากที่ควรเนาะมันอยู่ในระดับเดียวกันกับ Chiron นะครับซึ่งพอมันไม่ได้สูงมากนักเนี่ยในเรื่องของความคุ้มค่าเนาะอันนี้คือเอาแค่ตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวเท่านั้นนะครับทุกคนซึ่งมันอาจจะไม่ได้ถูกไม่ได้ผิดเนาะแล้วก็เพื่อนๆแค่ฟังเป็นแนวทางก็พอนะครับก็คือส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมองว่าเราสามารถข้ามได้เลยนะครับสำหรับคันนี้เนาะอันนี้ไม่ต้องพูดถึงว่าได้ลองขับดูหรือยังนะครับหรือได้ลองไป test หรือยังเนาะคือมันไม่ได้จำเป็นเลยผมมองว่ามันไม่ได้จำเป็นเลยเพราะว่าถ้ามันมีรถคันที่ tier สูงมากกว่าโดยที่แบบอีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยวรถพวกนั้นมันก็จะเข้ามานะครับทุกคนซึ่งการที่เราได้ขับรถคันที่มันดีมากกว่าอยู่แล้วเนี่ยแล้วมันก็ดันมีหลายคันด้วยเราก็เลยจะไปโฟกัสแค่รถคันที่มันดีๆดีกว่านะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมาลองขับรถคันนี้ด้วยซ้ำนะครับผมเลยก็จากประสบการณ์ที่ผมไปเล่นในเซิร์ฟไต้หวันมาเนี่ยแทบจะไม่มีใครจับ 918 spyder เลยนะคือก็มีบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่อันดับท้ายๆนะทุกคนมันก็เลยแบบเป็นรถที่ไม่ค่อยเป็นที่นิยมมากเท่าไหร่เนาะสุดท้ายแล้วถ้าเราไม่ได้ชอบสะสมนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปเราสามารถข้ามไปได้เลยนะครับผมแล้วก็เก็บเพชรเนี่ยไว้ไปรอสุ่มรถคันที่มันดีมากกว่านี้นะครับแล้วก็ tier สูงมากกว่านี้น่าจะดีมากกว่านะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทั้งในเซิร์ฟไต้หวันเซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วก็เซิร์ฟ SEA ของเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันเนาะถ้าเซิร์ฟ SEA ของเราเขาดันปรับค่า status ของ 918 มาดีเกินกว่าเซิร์ฟอื่นๆเนี่ยคันนี้ก็อาจจะไม่ใช่แค่ tier 2เนาะเขาอาจจะเด้งขึ้นไปเป็น tier 1 tier 0.5 ก็ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวยังไงตรงเนี้ยเราก็ต้องเผื่อไว้ก่อนเนาะเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับถ้าข้อมูลมันยังไม่แน่นอนนะแต่ว่าเบื้องต้นนะครับเอาเท่าที่เรามีข้อมูลสำหรับตอนเนี้ยคือคันนี้เป็นคันที่สามารถข้ามได้เลยนะครับและทีเนี้ยสำหรับคนที่กำลังสงสัยนะครับว่ารถคันเนี้ยในเซิร์ฟไต้หวันเนาะถ้าสุ่มมาแล้ว feel ในการขับเนี่ยมันพอๆกันกับคันไหนนะครับผมก็จะให้อยู่แค่พอๆกันกับ SF90 หรือว่า SVJ นะครับทุกคนหรือว่า AMG เนาะ3คันเนี้ยถ้าเพื่อนๆขับ3คันเนี้ยเวลาไปเจอกับ Chiron แล้วเพื่อนๆรู้สึกยังไงมันก็จะให้ความรู้สึกเดียวกันเนาะถ้าตามไม่ทันมันก็ตามไม่ทันเหมือนกันนั่นแหละนะเพราะว่ามันจะเป็นรถแบบในระดับเดียวกันเนาะโอเคทีนี้มาดูในส่วนของการสุ่มกันบ้างเนาะ Bugatti Chiron เนี่ยมันเหลือเวลาอีกแค่วันกว่าๆเนี่ยสุดท้ายแล้วเราจะเอายังไงดีเนาะรู้แล้วแหละว่า918เนี่ยเราสามารถข้ามได้แต่แล้ว Chiron ล่ะเราควรจะเอา ECU เพิ่มดีไหมเนาะหรือว่าด้วยเพชรที่เพื่อนๆมีคูปองที่ใกล้จะแลกได้แล้วอะไรแบบนี้ควรจะจัดการกับปัญหาตรงนี้ยังไงดีเนาะคือผมจะให้ความเห็นไว้แบบนี้นะครับทุกคนถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้มีรถ Class Extreme เยอะมากนักนะครับบวกกับเพื่อนๆยังสุ่ม Chiron ไม่ได้เลยแล้วก็แต้มเนี่ยคำนวณดูเรียบร้อยแล้วว่าน่าจะเก็บเอามาแลก Chiron ไม่ทันแน่นอนนะครับผมคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเอาตั๋วที่เพื่อนๆมีเนาะมาแลก S15 ได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่ายังไงมันก็แลก Chiron ไม่ได้อยู่แล้วเนาะแล้วก็ถ้าเราจะปล่อยตั๋วทิ้งไปเฉยๆเนี่ยมันก็จะตกลงมาเป็นตู้ธรรมดาในตู้ล่างสุดเนาะตั๋วที่เหลือของเพื่อนๆมันก็จะมาอยู่ในตู้นี้นะครับแล้วตู้นี้เนี่ยถ้าเราจะเอามาแลกมันก็จะมีแค่รถหน้าตู้ซึ่งมันไม่คุ้มกันนะครับทุกคนดังนั้นตั๋วที่เพื่อนๆเหลืออยู่ณตอนเนี้ยซึ่งมันเก็บแลก Chiron ไม่ทันเนี่ยให้เอามาลงที่ S15 ทั้งหมดเลยนะครับผม S15 เนี่ยคือ ดีมากๆแล้วนะครับทุกคนยิ่งถ้าเพื่อนๆมี ECU 1 ECU 2 ขึ้นไปเนี่ยยิ่งดีเนาะและทีนี้ในส่วนของเพชรที่เพื่อนๆเหลือทั้งหมดเนี่ยก็ให้เก็บไว้นะครับทุกคนเก็บไว้ไปลงที่ 918 spyder เนาะอย่างที่ผมพูดไว้ตอนแรกเนี่ยอันนี้คือในกรณีที่เพื่อนๆยังไม่มีรถ Class Extreme เยอะมากนักเนาะถ้ายังไม่ได้ Chiron แล้วก็ยังไม่มี Extreme เอามาใช้เนี่ยไปสุ่ม 918 มาใช้นะครับผม 918 ไม่ใช่รถที่ไม่ดีนะครับที่ผมบอกว่าข้ามข้ามข้ามเนี่ยคือถ้าเพื่อนๆมี Chiron อยู่แล้วมีรถคันอื่นเยอะอยู่แล้วก็คือข้ามได้เนาะแต่ถ้าเราไม่มีทาง Chiron ไม่มี Extreme ด้วยเนี่ยอันนี้เราจะเป็นต้องมีรถดีๆสัก1คันเอาไว้ใช้งานเนาะก็คือไปสุ่ม 918 มาใช้งานได้เลยเพราะ 918 เนี่ยมันก็เป็นรถคันที่ดีคันหนึ่งนะผมไม่เคยพูดว่ามันไม่ดีนะครับแค่บอกว่าถ้าเรามีรถคันอื่นแล้วข้ามได้นะครับแต่ถ้าเรายังไม่มีรถเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องข้ามเนาะก็สุ่ม 918 มาใช้งานได้เลยอันนี้คือกรณีแรกเนาะที่แบบว่าเรายังไม่มีรถเยอะนะครับแล้วก็เก็บตั๋วแลกไม่ทันแล้วเนาะทีนี้สำหรับกรณีที่2นะครับถ้าเพื่อนๆกัดฟันนะสามารถเก็บตั๋วแลกได้เนี่ยแลก Chiron ไปเลยครับทุกคนทุกอย่างลงที่ Chiron ได้เลยแล้วถ้าเพื่อนๆได้รถ Chiron มาแล้วเนาะ0 ECU นะครับและมีเพชรเหลืออีกอันนี้ก็จะมีให้อีก2ทางเลือกก็คือ 1 เพื่อนๆดองเพชรยาวๆนะครับข้าม 918 spyder ด้วยเราจะได้มีเพชรเหลือเยอะๆเนาะและพอรถคันถัดไปอีก 2-3 คันข้างหน้าเนี่ยมันเป็นรถคันที่ดีมากกว่า tier สูงมากกว่าเราก็จะได้มีเพชรเอาไปโถมลงที่รถคันพวกนั้นได้เนาะอันนี้คือในกรณีที่1นะครับทีนี้กรณีที่2นะครับก็คือเรามีเพชรที่เพียงพอนะครับพร้อมสุ่มรถคันหนึ่งได้เลยเราจะเก็บไว้สุ่ม 918 ดีไหมหรือลงที่ Chiron และแบบอัพ ECU ของ Chiron ดีนะครับทุกคนแล้วก็เราไม่ได้ตั้งใจที่จะดองเพชรไว้ไปสุ่มรถคันอื่นๆในอนาคตด้วยเนาะก็คือมีเพชรตอนเนี้ยแล้วแบบอยากจะจัดรถเพิ่มตอนเนี้ยสัก1คันเนี่ยเอาไปลงที่ 918 หรือ Chiron ดีนะครับตรงเนี้ยผมก็แนะนำเลยนะครับว่าเพิ่ม ECU Chiron ได้เลยเนาะก็คืออัพ Chiron ขึ้นไป1 ECU 2 ECU ได้เลยเนาะเราไม่จำเป็นต้องไปเอา 918 มาเพิ่มนะครับแต่ถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะส่วนตัวแล้วผมจะดองเพชรดีกว่านะครับทุกคนถ้าได้ Chiron มาแล้วเนาะเพราะว่า Chiron เนี่ยแค่0 ECU มันก็เอาไปลง rank ขึ้น 1,800 ได้สบายๆแล้วนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายรถมันก็จะมีการวนกลับมาอยู่ดีนะครับทุกคนซึ่งถึงตอนนั้นเนี่ยถ้าเพชรเราเหลือจริงๆเนาะเราก็ค่อยมาเอา ECU เพิ่มเติมตอนที่รถคันนี้มันวนกลับมาก็ได้นะครับผมคือเราไม่จำเป็นต้องรีบนะตอนนี้เอาแค่0 ECU มาวิ่งเนี่ยมันก็ดีมากพอแล้วนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมทั้งหมดนะครับทุกคนเกี่ยวกับรถคันนี้แล้วสรุปนะครับผมสรุปเลยก็คือถ้าเพื่อนๆมี Chiron 0 ECU แล้วดองเพชรยาวๆได้เลยนะครับส่วนตัวที่เหลือเนี่ยก็เอามาลงที่ S15 ทั้งหมดนะครับผมลงที่ S15 ยาวๆได้เลยในส่วนของตัวเนาะและทีนี้ในส่วนของคนที่มีเพชรเพียงพอเนาะสามารถสุ่มตัวให้ครบจนแลก Chiron ได้ก็แลก Chiron มาเลยนะครับอัพ ECU ของ Chiron ขึ้นเป็น 1 2 3 ได้เลยนะครับลงทุนที่ Chiron ได้เลยแล้วก็ข้าม 918 นะครับผมและก็สุดท้ายเนาะสำหรับคนที่ ยังไม่มี chiron เลยนะครับแล้วก็คิดแล้วแหละว่าตั๋วก็แลกไม่พอนะครับสุ่มก็น่าจะไม่ได้ก็ให้เก็บเพชรเก็บจำนวนการันตีที่เหลือต่างๆนานาเนี่ยเอาไว้ไปสุ่ม918มาใช้งานนะครับทุกคนเราก็จะได้มี918มาเล่นแทน chiron นั่นเองเนาะทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับอันนี้ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวเท่านั้นเนาะย้ำนะว่าแค่ความคิดเห็นของผมนะผมอาจจะแนะนำผิดก็ได้นะถ้าเผอิญว่า918มันดันปรับมาดีมากเนี่ยและแบบเราไปลงที่ chiron ทั้งหมดมันก็อาจจะเสียดายก็ได้ถูกไหมครับดังนั้นมันก็อยู่ที่เพื่อนๆนะว่าจะตัดสินใจยังไงดีเนาะอันนี้ผมก็แค่มาแนะนำตามความคิดของผมตามแนวทางของผมเนี่ยก็ตามที่ผมคิดว่าแบบเนี้ยมันน่าจะดีนะครับทุกคนก็แค่ให้ฟังเป็นแนวทางนะที่เหลือเพื่อนๆก็ไปจัดการเพิ่มเติมเนาะว่าจะเอายังไงต่อดีนะครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ